สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบแปดนาฬิกาเศษๆนะครับ นำเรื่องบัตรคนจนมาเล่าสู่กันฟังครับ บัตรคนจนได้เงินเท่าไหร่ตลอดทั้งเดือนกันยายน สองห้าหกแปด นี้นะครับ และมีกดกดเงินสดมาใช้ได้หลายรายการด้วยนะครับ ก่อนอื่น ก่อนที่จะพูดถึงว่าได้เงินเท่าไหร่อะไรบ้าง ก็พูดถึงสิทธิ์ก่อนนะครับ สิทธิ์บัตรคนจนยังใช้ได้เหมือนเดิมทุกประการนะครับ ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าเอาไว้นะครับ สำหรับใครที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับ เราจะไม่ได้เสียค่าไฟ ถ้าใครใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท บิลการไฟฟ้าจะแจ้งมาเราศูนย์บาท เราไม่ได้จ่าย อันนี้ สิทธิ์บัตรบัตรคนจนกรมบัญชีกลางเขาจะโอนเงินไปจ่ายค่าไฟให้เราเอง สามร้อยสิบห้าบาท โดยเราไม่ต้องจ่ายนะครับ กรณีเราใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับแต่ถ้าเดือนใดเราใช้ไฟเกิน บิลจะแจ้งมาเต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์เราต้องไปจ่ายค่าไฟเอง นั่นหมายความว่าคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน แต่ว่าใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาท บิลจะแจ้งมาครบทุกบาท เราได้จ่ายค่าไฟเองทุกบาททุกสตางค์นะครับ แต่ถ้าใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท เราไม่ได้จ่าย รัฐจ่ายให้โดยจ่ายให้ รัฐเขาจะโอนเงินค่าไฟฟ้าไปให้เราไปจ่ายให้เราที่การไฟฟ้าเลยนะครับ อันนี้กรณีสิทธิ์ค่าไฟ เฉพาะคนได้รับสิทธิ์บัตรคนจนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟไว้นะครับ ค่าน้ำประปาเช่นเดียวกันครับ ใครใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับ บิลเขาจะแจ้งมาเฉพาะส่วนที่เกินร้อย ร้อยบาทแรกรัฐบาลจ่ายให้ ส่วนที่เกินร้อยที่เขาแจ้งบิลค่าน้ำประปามานั้น เราก็ไปจ่ายค่าน้ำประปาตามปกตินะครับ ทีนี้ถ้าใครได้รับสิทธิ์บัตรคนจน และลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาเอาไว้ หากใช้น้ำประปาไม่เกินร้อยบาทเลย ใช้ประปาไม่ถึงร้อยบาทประมาณนี้ หรือสูงสุดร้อยบาทประมาณนี้นะครับ บิลจะแจ้งมาเพียงศูนย์บาทเราไม่ได้จ่าย รัฐจ่ายให้นะครับ อันนี้สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดู วงเงินที่ได้ในเดือนกันยายนนะครับ พรุ่งนี้ครับหนึ่งกันยายน คนมีบัตรคนจนนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปซื้อของได้ ไปนั่งรถโดยสารขนส่งสาธารณะต่างๆได้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ เพราะเงินเข้านะครับพรุ่งนี้ วงเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทครับเข้าครับ วงเงินช่วยค่าเดินทางเข้านะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไอ้สามร้อยบาทซื้อสินค้านี้นะครับ ค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนี้ใช้วันไหนก็ได้เริ่มแต่พรุ่งนี้หนึ่งกันยายน ถึงสามสิบกันยายนใช้วันไหนก็ได้นะครับ เข้านะครับพรุ่งนี้แล้วก็วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มอันนี้แปดสิบบาทต่อสามเดือนอันนี้เข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดถ้าใครใช้หมดไปแล้วก่อนหน้านี้ก็แล้วกันไปรอวันที่หนึ่งตุลาคมเข้าใหม่นะครับแต่ว่าถ้าแปดสิบบาทนี้กรกฎาคมก็ยังไม่ใช้สิงหาคมตลอดทั้งเดือนไม่ใช้ หนึ่งถึงสามสิบกันยายนใช้ได้นะครับแปดสิบบาทนำบัตรประชาชนไป ใช้ได้นะครับกับร้านค้าที่ขายแก๊สนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวของวงเงินเข้าพวกนี้ ซึ่งเป็นวงเงินกดเงินสดไม่ได้นะครับ ต้องนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปใช้กับร้านค้าเท่านั้นนะครับ จึงจะใช้ได้นะครับ อันนี้คือวงเงินที่ได้เป็นวงเงินที่ กดเงินสดออกมาไม่ได้นะครับ ต้องใช้บัตรประชาชนไปใช้นะครับ แทนเงินนะครับ ต่อไปครับ ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนครับ จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน สิบสาม หลักนะครับ โดยในวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนจะได้รับคนละ แปดร้อย บาท ผู้เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าหก ใครเป็นผู้สูงอายุมีบัตรคนจนครับ และมีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลัก รอรับการโอนเงิน แปดร้อย บาทเข้าบัญชีธนาคาร เบิกเงินสดมาใช้ได้ แปดร้อย บาทนะครับ เกิดก่อนพศสองสี่เก้าหกครับ ก็คือคนเกิดพศสองสี่เก้าห้า สองสี่เก้า สองสี่เก้าสี่ สองสี่เก้าสาม สองสี่เก้าสอง สองสี่เก้าศูนย์ สองสี่แปดเก้า สองสี่แปดแปด สองสี่แปดเจ็ด สองสี่แปดหก สองสี่แปดห้า สองสี่แปดสี่ สองสี่แปดสาม สองสี่แปดสอง สองสี่แปดหนึ่ง สองสี่ แปดศูนย์ สองสี่เจ็ดเก้า หรือเกิดก่อนนั้นอีก สรุปเกิดก่อนพศสองสี่เก้าหก ได้แปดร้อย โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลัก เฉพาะผู้สูงอายุมีบัตรคนจนนะครับ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกแปด โอนคนละ แปดร้อย อีก ผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับ โอนเข้าบัญชีบัญชีพร้อม โอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลักครับ สิบเจ็ด กันยายน โอนผู้เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์สอง สรุปสั้นๆก็คือใครมีบัตรคนจน เกิดพศ สองสี่เก้าหก สองสี่เก้าเจ็ด สองสี่เก้าแปด สองสี่เก้าเก้า สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสอง นี่แหละครับ รับคนละ แปดร้อย เข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลัก ไปเบิกเงินสดมาใช้ได้เลยนะครับ สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ครับ รับคนละ แปดร้อย บาทครับ ผู้เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สาม ถึง สามสิบ มกราคม สองห้าศูนย์แปด ผู้สูงอายุมีบัตรคนจนด้วยนะครับ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลัก รับ แปดร้อย บาท สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด สรุปก็คือผู้เกิด พศ สองห้าศูนย์สาม สองห้าศูนย์สี่ สองห้าศูนย์ห้า สองห้าศูนย์หก สองห้าศูนย์เจ็ด สองห้าศูนย์แปด เฉพาะผู้เกิดเดือนมกราคมครับ อันนี้รับ แปดร้อย บาท สิบแปด กันยายน หกแปด นะครับ สิบแปด กันยายน หกแปด วันเดียวกัน ผู้สูงอายุมีบัตรคนจน โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลัก กลุ่มนี้ได้น้อยกว่า แปดร้อย เป็นผู้เกิดระหว่าง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์แปด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์แปด นะครับ โอน สิบแปด กันยายนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ครับ ผู้เกิดกุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์แปด ได้ เจ็ดร้อย เกิดมีนาคม สองห้าศูนย์แปด ได้ หกร้อย เกิดเมษายน สองห้าศูนย์แปด ได้ ห้าร้อย เกิดพฤษภาคม สองห้าศูนย์แปด ได้ สี่ร้อย เกิดมิถุนายน สองห้าศูนย์แปด ได้ สามร้อย เกิดกรกฎาคม สองห้าศูนย์แปด ได้ สองร้อย เกิดสิงหาคม สองห้าศูนย์แปด ได้ หนึ่งร้อย โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ก็ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนจะได้รับการโอนเงิน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ใครเกิดพศไหนได้วันที่เท่าไหร่ก็ตามที่อธิบายมานี้ครับ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด ครับ เงินเพิ่มเบี้ยพิการ สองร้อย บาท สำหรับผู้พิการ ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนครับเขาจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขบัตรประชาชนให้ สองร้อย บาท วันที่ สิบเก้า กันยายน หกแปด นะครับ ใครเป็นผู้พิการ ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนแต่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เงินเพิ่มเบี้ยพิการ สองร้อย บาทนี้ก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่ใช้รับเบี้ยพิการปกติทุกเดือนนั่นแหละครับ สิบเก้า กันยายนรอรับเพิ่ม สองร้อย บาทครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับพูดแถมท้ายสักหน่อย บัตรคนจนเดือนตุลาคมเป็นต้นไป สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตุลาหกแปด ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า นะครับ ปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า เนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายน พศสองห้าหกเก้า มีคนถามเหมือนกันครับว่า มีโอกาสจะได้วงเงินเพิ่มไหมบัตรคนจนนี่เพิ่มเพิ่มจาก ซื้อสินค้าเดือนละสามร้อยบาทเนี่ยเป็นมากกว่านี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้ตอบได้เลยครับไม่มีโอกาสครับ เนื่องจาก ปีงบประมาณ สองห้าหกแปด ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด จนถึงเดือนสิ้นเดือนกันยายน สองห้าหกแปด นี่รัฐบาลจัดสรรงบประมาณ สำหรับบัตรคนจนเนี่ย ห้าหมื่นสี่ร้อย ล้านยังไม่พอเลยครับยังไม่พอ รัฐบาลต้องอนุมัติงบกลางเพิ่ม สองพันเก้าร้อย ล้านบาทจึงพอครับคือตลอดทั้งปี สิบสอง เดือนปีงบประมาณ สองห้าหกแปด นี่ตุลาหกเจ็ดถึงสิ้นเดือนกันยายน หกแปด นี่นะ จัดสรรงบประมาณ ห้าหมื่นสี่ร้อย ล้านบาทไม่พอ รัฐบาลต้องจัดงบกลางมาช่วยอีก สองพันเก้าร้อย ล้านบาทจึงพอจ่ายโครงการบัตรคนจนถึงสิ้นเดือนกันยายน ถึงสิ้นเดือนกันยายน สองห้าหกแปด นะครับ เพราะนั้นโอกาสที่จะได้เพิ่มในปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า เริ่มจากเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไปถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกเก้า เนี่ย ไม่ได้เพิ่มอย่างแน่นอนเพราะว่างบประมาณปี สองห้าหกเก้า จัดสรรน้อยกว่าปีงบประมาณ สองห้าหกแปด อีกครับเงินบัตรคนจนนะครับปีที่แล้วเนี่ยจัดสรร ห้าหมื่น สี่ร้อย ล้านบาทให้กลุ่มบัตรคนจนนะ แต่ปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า เริ่มแต่ตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกเก้า รัฐบาลจัดสรรงบประมาณบัตรคนจนเพียง สามหมื่น ล้านบาทครับเป็นไงครับ ขนาดปีปีหกแปดนี่ ห้าหมื่นสี่ร้อย ล้านบาทยังไม่พอเลยยังได้จัดงบเพิ่ม สองพันเก้าร้อย ล้านบาทจึงพอแต่ปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า จัดงบประมาณเพียง สามหมื่น ล้านบาทเป็นไงครับ สามหมื่น ล้านบาทมันไม่พออยู่แล้วตลอดปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า นี่คาดว่าใช้ได้ใช้ได้ประมาณ หก เดือน เจ็ด เดือนนี่ก็จะต้องได้อนุมัติงบกลางมาช่วยอีกจึงจะพอนะครับเพราะนั้น โอกาส ที่มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่า จะได้เพิ่มไหมวงเงินซื้อสินค้านี่ให้มากกว่าสามร้อยนี่ในปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ตอบได้ทันทีครับว่าไม่ได้เพิ่มอย่างแน่นอน ขนาด งบประมาณที่รัฐบาลจัด สามหมื่น ล้านเนี่ยมันยังไม่พออยู่แล้ว กลางกลางปีหกเก้ารัฐบาลจะต้องได้ อนุมัติงบกลางมาเพิ่มให้จึงจะพอใช้ตลอดทั้งปีหกเก้านะครับอันนี้เรื่องของบัตรคนจนปีงบประมาณสองห้าหกเก้านะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ